ยามค่ำคืนนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ช่วงเย็นนะคะมืดๆค่ำๆค่ะ เราก็จะมาพบกัน แล้ววันนี้นะคะ เก่งก็จะมาคุยกับเพื่อนๆนะคะ สมาชิกของเก่งทุกท่านที่สั่งจองอะค่ะ pre-order นะคะฝรั่งไส้แดงไว้กับทางบ้านสวน วันนี้นะคะ เก่งได้ฝรั่งไส้แดงนะคะ เก่งไปเก็บมานะคะ แต่ว่าผลมันไม่สวยนะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆอดใจอีกนิดนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวเก่งอะค่ะ จะบำรุงปุ๋ยอีกนิดหนึ่งนะ เพราะว่าวันนี้ที่เก่งไปเก็บมาเนี่ย เก่งบอกได้เลยว่า คือมันก็มีทั้งแบบว่าสวยแล้วก็ไม่สวยอะแต่ว่าเพื่อนๆใจเย็นๆนะ เก่งอยากให้เพื่อนๆได้ของที่เป็นพรีเมียมจริงๆ นี่สายพันธุ์นี้เรียกว่าหงเป่าสือนะคะ ความกรอบนี่นะคะเพื่อนๆที่สั่ง pre-order ไว้วันนี้ดูเลยนะคะ วันนี้ได้ไซส์ขนาดนี้นะคะ แต่ว่าเพื่อนๆรออีกนิดหนึ่งเพราะว่าเก่งสั่งปุ๋ยมาแล้ว เดี๋ยวเก่งจะเอาปุ๋ยอะค่ะ ไปใส่ให้เขาเนาะเพื่อนๆจะได้กินให้มันอร่อยๆนะ ส่วนวันนี้เก่งไปเก็บมาเนี่ยเพื่อนๆดูนะคะเนี่ยค่ะ รูปทรงใหญ่กว่าหน้าเก่งอีกนะคะ เพื่อนๆดูบังหน้าเก่งมิดเลย นี่สายพันธุ์นี้เรียกว่าหงเป่าสือเป็นนางพญาของฝรั่งไส้แดง ซึ่งเป็นสายพันธุ์ไต้หวันนะคะ เพื่อนๆเป็นเขาเรียกว่านางพญาสุดยอดแล้ว เพราะว่ารสชาติเขาอะค่ะจะมีทั้ง หวานนำนะคะ อมเปรี้ยวเล็กน้อย ส่วนเม็ดนี่มีน้อยมากนะคะ มีแค่นิดเดียวนะคะ เม็ดสองเม็ดสามเม็ดแค่นี้เอง นี่แล้วความกรอบเนี่ยค่ะสุดยอดนะคะ สุดยอดมากนะคะสำหรับคนที่กินแล้วจะรู้นะคะ นี่เดี๋ยวเพื่อนๆใจเย็น เดี๋ยวเก่งใส่ปุ๋ยให้นะคะ ถ้าใส่ปุ๋ยให้อะค่ะ มันก็จะอร่อยขึ้นนะคะ เพื่อนๆอดทนอีกนิดหนึ่งนะคะ ได้กินแน่นอน แล้วก็จะมีเนี่ยเก่งบอกได้เลยนะว่าจะมีหลายขนาดนี่ที่เก่งไปเก็บมา วันนี้เก่งไปเก็บมาเพราะว่าเก่งอยากจะทดสอบดูไงว่ารอบนี้เป็นยังไงไปฝนต้นหนาว อันนี้เข้าฤดูหนาวเป็นสายพันธุ์ไต้หวันของเขาแล้วล่ะอ่ะนี่นะคะ เห็นไหมมีคลาสไซส์ลูกนี้ใหญ่มากใหญ่กว่าหน้านะคะ ลูกนี้ก็พอประมาณนะคะอ่ะเดี๋ยวเราดูกันนะคะ ซึ่งวันนี้เก่งไปเก็บมา แล้วก็เก่งจะมาทดสอบนะ แล้วเดี๋ยวเก่งใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยสักสิบห้าวันนะคะเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆจะได้กินที่ดีกว่านี้แน่นอนนี่ อันนี้หงเป่าสือหมดเลยนะ หงเป่าสือนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะอ่ะสุดยอดนะคะอ่ะแต่ว่าสายพันธุ์เนี่ยเปลือกเขาเนื้อเขาเนี่ยสายพันธุ์เนี่ยถ้าแก่จัดเนื้อจะเป็นขรุขระขรุขระอย่างนี้นะคะอ่ะไส้แดงนะคะเพื่อนๆ เก่งจะยังไม่เปิดให้ดูอ่ะแต่ที่เปิดให้ดูอะค่ะ สายพันธุ์เนี้ยค่ะ เป็นอ่าหงจ้วนนะคะ หงจ้วนอ่ะเก่งไปเก็บมาเนี่ย เนื้อก็จะค่อนข้างเนี่ยชมพูมากเลยนะคะ ชมพูแบบว่าชมพูสุดๆไปเลยอ้าวนี่นะคะอ่ะเรามาชิมเนื้อในนะคะ เก่งชิมแล้วแหละเพื่อนๆค่ะนี่เนื้อในนะคะ เนื้อเยอะมากเพื่อนๆนี่เนื้อเห็นไหมเนื้อเยอะมาก
ดังนั้นถ้าเราตื่นพอดีกับช่วงที่สมองเพิ่งวาดเสร็จ เราก็ยังเห็นภาพบางส่วนอยู่
อร่อยมาก
แต่ถ้าเราตื่นช้ากว่านั้นเพียงนิดเดียว
หวาน หวานมาก
คลื่นความคิดตอนเช้าก็จะล้มมันเกือบหมด
หวานจี๊ดจ๊าดเลยนะคะอืม
จนเราเข้าใจว่าเมื่อคืนไม่ได้ฝันเลย
อืมอือหือ ชื่นใจมากอืม
ปัจจัยที่ทำให้จำฝันได้ดีมีอยู่
ชื่นใจมาก บอกได้เลยว่า
อย่างแรก
ฝรั่งพวกนี้ค่ะ
ตื่นในช่วงเรม ซึ่งเป็นช่วงที่ภาพฝันชัด
ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะคะเพื่อนๆ
ร่างกายขยับหรือตื่นกับเสียงดัง
อ่ะแกะ ดูอีกนะคะ
ช่วงนี้
อืม
ภาพฝันจะเหมือนถูกดึงขึ้นมาที่ผิวน้ำทันที
อืม
เราจะจำฉากเหตุการณ์หรือความรู้สึกได้แบบสดใหม่
อืม นี่นะคะ หงเป่าสือ
มันยังอุ่นๆ
อ่า เลขเข้ามา เลขเข้ามา เปิดรับจอง pre-order นะคะสำหรับฝรั่งสายพันธุ์ไต้หวันเป็นฝรั่งไส้แดง
ฝันจะ ชัด เร็วมาก
อ่ะ เพื่อนๆ ถ้าสนใจนะคะ บอกได้เลยนะคะ ว่าเดี๋ยวเก่งจัดส่งให้แน่นอน แต่ว่าเดี๋ยวขอเวลาให้ปุ๋ยสัก สิบห้า วันนะ
ความตื่นตัวของสมองหลังตื่น
เพิ่มความ หวานกรอบให้กับคุณลูกค้าได้
คน สมอง
อร่อยมากยิ่งขึ้น ไปแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงนะคะ
มาก
รออีกสัก
เหมือนเปิดไฟ
สิบห้า วัน ยี่สิบ วันนะคะ เดี๋ยวใส่ปุ๋ยก่อนอ่ะ
พอเปิดแรงแบบนั้นภาพฝันก็มักถูกลบออกหมดราวกับไม่เคย
สุดยอดมากไปแล้วค่ะ
เลย
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กัน
ช้าๆนอนต่ออีกนิด
สวัสดีค่ะ เกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืนส่วนผสมผลไม้ยืนต้นนะคะ
เฉยๆ ให้สมองค่อยๆลอยขึ้น